เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ในเช้าวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์หมอเขียว พร้อมพี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ประมาณ สี่สิบ ท่าน ได้เดินทางไปสวนไวพลัง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเยี่ยมเยียนสำรวจและเก็บผักวันนาเก้า ที่เกิดง่าย โตไว เป็นสวนในเครือแห ราชธานีอโศก เดินทางจากบ้านราชออกไปประมาณ ห้า กิโลเมตร
สวนไวพลังนะมาเก็บผักพื้นบ้านกันนะอันนี้มาสำรวจผักด้วยมาเก็บผักด้วยนะผักวันนะเก้าหรือว่าผักปัญญาดีนะผักแข็งแรงอายุยืนคนกินแข็งแรงอายุยืนผักเปิดเกิดง่ายอ่ะนะทำให้แข็งแรงอายุยืน
ใช่ไหมผักเลียง
วันนี้เรามาเรามาสำรวจแล้วก็มาเก็บผักที่ สวนไวพลังนะราชธานีอโศกกันนะ ที่พระเจ้าตรัส เข้าในจักรวรรดิสูตรเข้ากรียุคเนี่ยหญ้ากับแก้จะเป็นอาหารอย่างดีท่านว่างั้นนี่แหละนี่แหละหญ้ากับแก้ ก็คือพืชที่มันเกิดได้นั่นแหละ พืชที่มันไม่ตายมันเกิดง่าย เกิดง่ายอืม พืชเกิดง่ายแข็งแรงอายุยืนหญ้ากับแก้
เข้ากับอุตุกับฤดูกาล
พวกนี้ หญ้ากับแก้ทั้งนั้นเลยนะ อืม โอ้โหนึกว่ามีแต่ภูผา มามามาแซ่บป่าเออเอาแซ่บป่ากับดาวดอยเนี่ยนี่แหละหญ้ากับแก้ตัวจริงเสียงจริงเนี่ย
ถอนเท่าไหร่ก็ไม่หมด
เออถอนเท่าไหร่ไม่หมดถอนไม่หมด นี่ดูเชื้อเขาเขาเป็นอุตุเขาเป็นพีชะที่มีเชื้อชีวิตที่แรง มีพลังชีวิตที่แรงมากเลยคนกินยังแข็งแรงอายุยืนนี่แพทย์วิธรรมเรากินอันนี้เป็นหลักนะโอ้โหทำงานเนี่ย โอ้แข็งแกร่ง
ผักที่เก็บส่วนใหญ่จะเป็นผักป่าและผักพื้นบ้าน ผักที่เราเก็บในวันนี้ก็มีอ่อมแซบป่า ดาวดอย โสมไทย กระดุมเงิน โกศล ตำลึง ผักโขม ผักเหลียง ผักกูด เพื่อนพริก หัวปี และอื่นๆอีกมากมาย อาจารย์หมอเขียวได้กล่าวว่า ผักที่ปลูกง่าย เป็นผักที่ดูแลง่าย ไม่ต้องใช้เวลาในการดูแลนาน ทำให้เรามีเวลาไปทำการงานอื่นๆ ผักวันนะเก้า คนกินก็จะแข็งแรง สุขภาพดี เทคนิคในการกินผักคือ กินสิ่งไหนแล้วรู้สึกเบากาย สบาย มีกำลัง อิ่มนานแสดงว่าถูกกับสิ่งนั้น ให้กินสิ่งนั้น พิจารณาประโยชน์ของการกินสิ่งนั้นให้มากๆ จะทำให้เรามีความยินดีในการกินอาหารสุขภาพมากขึ้น ผักที่เราเก็บได้ก็นำไปประกอบอาหาร เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำให้พี่น้องได้รับประทานในมื้อเช้าวันนี้ค่ะ ความประทับใจในวันนี้ได้เห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจในการเก็บผักจากผักที่ดูเหมือนเป็นวัชพืช แต่พอในวันนี้เราได้เห็นคุณค่า ก็กลายมาเป็นอาหารของเราค่ะ
ต้นทุนบ่สูงแต่ภูมิปัญญาบ่ต่ำถึงตากแดดตัวดำแต่ใจช่ำรอยยิ้ม พืชผลพอเพียงได้พึ่งอยู่พึ่งกินบ่มีเงินกะบ่ดิ้นบ่อดตายเด้อสู